สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food ค่ะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำวุ้นเป็ดกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ หอมหวานมันอร่อยกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราใช้กะทิค่ะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นอยู่ที่ สอง ช้อนชา แล้วเราก็จะพักวุ้นนะคะ ให้อิ่มน้ำค่ะประมาณ สิบ นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำวุ้นกะทิของเรามาตั้งไฟ ต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมด โดยใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ต้มจนกว่าผงวุ้นของเราไม่เป็นเม็ดทรายค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ จนไม่เป็นเม็ดทรายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ แปดสิบ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนให้ละลายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำใบเตยนะคะ เข้มข้นค่ะอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ต้มให้เดือดอีกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่มะพร้าวอ่อนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัม หรือว่าปริมาณตามชอบนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำวุ้นของเราค่ะ มาใส่ในพิมพ์ได้เลย วันนี้นะคะ แอดก็ใช้เป็นพิมพ์เป็ดแบบนี้ค่ะ เราก็จะหยอดวุ้นของเรานะคะ ให้เต็มพิมพ์ค่ะ พิมพ์ของวุ้นนะคะ ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าตาม Lazada Shopee ก็จะมีขายค่ะ อันนี้เราก็หยอดให้เต็มพิมพ์ของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักวุ้นนะคะ ให้เซตตัวค่ะ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นเป็ดของเราก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากพิมพ์เลยนะคะ หน้าตาวุ้นเป็ดของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะ วุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำ แล้วก็ตัววุ้นของเราก็จะไม่แข็งมาก แล้วก็ไม่อ่อนมากจนเกินไปค่ะ โอเค เดี๋ยวเราขอแกะให้เสร็จก่อน เดี๋ยวก็ให้นำไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นเป็ดกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนของแอดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็ดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ